สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ อยู่กับช่อง BOKEH TV ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวกล่องสุ่มแล้วก็แกะกล่องสุ่มนี้ค่ะเอ้ยไม่ใช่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  อันนี้ก็คือเป็นกล่องสุ่มที่โบเก้ทำเมื่อคืนแล้วก็มันนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็น Baby TV 2แบบอัปเกรดค่ะ วันนี้นะคะเรานะคะก็จะมาแกะกล่องสุ่ม LOKIKI ค่ะ และนี่ก็คือเป็นกล่องสุ่มที่ เป็นแบบว่าพวงกุญแจเอาไว้ห้อยกระเป๋านะคะ ก็จะมี ทั้งหมดในนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังแบบช้าๆนะคะ อันนี้เหมือนน่าจะเป็นแกะนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแพนด้าค่ะ แล้วก็จะเป็นช้าง จระเข้ลิง แล้วก็กระต่ายค่ะ แล้วก็ secret นั่นก็คือยูนิคอร์น ตัวที่พ่ออ้ำนะคะอยากได้นะคะนั่นก็คือช้างค่ะ โบก็อยากได้ตัวนี้ แม่ก็อยากได้ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ secret ทุกคน กล่องบุบอาจจะได้ secret ก็ได้กล่องบุบกล่องบุบปะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ขอให้แบบขออยากได้ตัวที่แบบโบเก้อยากได้นะคะ เราไม่เน้นสวยแล้วนะคะทุกคน เราจะเน้นความดี <laughs> ไปทุกคนเราไปดูกัน มันจะต้องแก้ด้วย ทุกคนมันเหมือนแบบแกไม่ดูเลยนะ มันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ว่าทุกคนขอร้องพ่อเอาเก็บก่อนได้ไหมอ่ะ ไม่มีอะไรออกมาด้วยใช่ไหมเก็บออกหมดยัง ออกหมดยัง
มาแล้ว
แกะอะไรอ่ะ แกะกันเลยทุกคน ตัว
รู้ไหมทำไมได้สีเขียว เพราะวันนี้หนูใส่เสื้อสีอะไร
ทุกคนโบเก้
หนูใส่เสื้อสี
สีเขียวค่ะ
อืม
สิ่งที่เราได้นะคะนั่นก็คือจระเข้ค่ะ คือหนูเห็นคนในแกะใน TikTok กันเขาได้สีเขียวกันเยอะมาก และนี่ก็คือ ของในนี้นะคะที่เราได้ค่ะ ก็จะเป็นน้องจระเข้นะคะ แล้วก็จะเป็นพวงกุญแจนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาประกอบกันนะคะทุกคน ไม่มีใครบอกเลยว่าอยากได้ตัวนี้ <laughs> secret ที่แท้จริงมั้ง
น้องน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช
ได้อยู่เดี๋ยวตาแบ๊วๆมากเลย
่
ดูไปดูมาเหมือน หงอคงอ่ะลูก
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นลูกน้องของพระถังซัมจั๋งอ่ะ
ตังนี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นถุงนะคะ
รู้จักไหม
ไม่รู้ว่าเขาให้ใส่ใช่ไหมน่าจะ
อืม พอดีเลย
อุ๊ย
อ๋อ
ฮะฮะฮะอ๋อ และนี่นะคะก็คือน้องจระเข้ คือตัวนี้นั่นเอง
การ์ดอยู่ไหนล่ะการ์ด
นี่ค่ะ
ไหนเห็นใช่ไหม หนูตั้งชื่อน้องว่าไงดีเอาตั้งชื่อเลยคิดในใจเลย
ชื่อว่า กาลิกินี <laughs> หยอกหยอกหยอก
เอาพูดอีกคำหนึ่งพูดอีกครั้งหนึ่งสิ
กาลิกินี
โอ้ยไม่มีหรอก
อันนี้หนูไม่รู้จริง
ชื่อเป็นมหามงคลมากเลย เอาตั้งชื่อใหม่ตั้งชื่อใหม่
ชื่อว่าน้อง
น้องคอกก็ได้ ได้ไหม
โอ้ยน้องคอกนะคะน้องน่ารักมากเดี๋ยวเราจะลองมาประกอบกันแบบอันนี้เพราะหนูเห็นแล้วว่ามันเป็นสายแบบสายทองทุกคน
โอ้เอาใส่คอตัวเองสิใส่คอตัวเองสองชั้นสองชั้น ใส่สองรอบ อ๋อเป็นแรปเปอร์แล้วอ้าวโย
โยโย
ใส่โอ้โห
มันรัดคอหนูโอ้
ร่ำรวยมากเลยอ่ะมีทองใส่ด้วย
เดี๋ยวเราจะลองมาประกอบน้องกันนะพ่อมชอบไหมคะ
น่ารักน่ารัก ได้หมดแหละ
ความชอบสีฟ้าโบเก้ชอบสีชมพู นี่ ทุกคนนี่หนูดูออกแล้วว่ามันเป็นกระเป๋ายังไง กระเป๋าน่ารักมากเลยนะคะทุกคนอันเนี้ย
ไม่ทราบเหมือนกัน มันคืองูนั่นน่ะงูเขียว
โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องจระเข้ตัวนี้ด้วยนะคะ
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่อว่าน้องคอกค่ะ
น้องคอกนะชื่อเล่นชื่อคอกชื่อจริงว่า
โคได้ค่ะ
โอ้ชื่อโคไดเหรอ
<laughs> บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
เอาทำท่าน้องคอกสิ อันนั้นคือช็อกค่ะไม่คนละคอกค่ะ